จะพาไปดูการฝึกอีกหนึ่งการฝึกนะคะซึ่งถือว่าเป็นการฝึกที่ยิ่งใหญ่นะคะนั่นก็คือการฝึกคอบร้าโกนั่นเองค่ะซึ่งในปีนี้ค่ะกองทัพบกนะคะโดยกองทัพภาคที่ 1 ได้ร่วมกันกับกองทัพบกของสหรัฐอเมริกานะคะฝึกดำเนินกลยุทธ์ร่วมกันนะคะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกำลังพลของทั้งสองชาติจนนำมาสู่การซ้อมดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในวันนี้ค่ะ สำหรับการฝึกซ้อมดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในวันนี้นะคะมีพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพน้อยที่ 1 พร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกดังกล่าวระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐนะคะที่ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะโดยได้มีการทำการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในระดับกองร้อยโดยในปีนี้กองทัพภาคที่ 1 จัดกำลังจากกองพลที่ 1 รักษาพระองค์โดยกรมทหารราบที่ขออภัยค่ะที่ 31 รักษาพระองค์ร่วมกับกองพลน้อยที่ 1 กองพลทหารราบที่ 15 กองทัพบกสหรัฐอเมริกาดำเนินกลยุทธ์ร่วมกันภายใต้ยานเกราะแบบสไตรเกอร์และยานเกราะสายพานแบบ M113 รวมไปถึงการรับการสนับสนุนอาวุธยิงระยะไกลตั้งแต่เครื่องยิงลูกระเบิดไปจนถึงปืนใหญ่ขนาด 105 และ 155 มิลลิเมตรพร้อมด้วยการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดโดยเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงแบบ F-16 ของกองทัพอากาศที่ได้แสดงถึงศักยภาพที่แม่นยำและการประสานที่สอดคล้องของการปฏิบัติทางยุทธวิธีของกำลังพลของทั้งสองประเทศในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเด็ดขาด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องนะคะมาจากการฝึกสนธิกำลังระหว่างสองประเทศตั้งแต่ห้วงการฝึกแลกเปลี่ยนตั้งแต่ 3 ถึง 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นได้กำหนดสถานการณ์การฝึกร่วมกันในการฝึกภาคสนามทางยุทธวิธีซึ่งผลจากการฝึกขั้นพื้นฐานระดับบุคคลจนถึงหน่วยระดับกองพันทำให้การฝึกร่วมในครั้งนี้กำลังพลของทั้งสองประเทศได้รับความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางยุทธวิธีจนประสบผลสำฤทธิ์ในการฝึกอย่างสมบูรณ์แบบและส่งประสิทธิภาพซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นเครื่องยืนยันในความสามารถและความพร้อมของกองทัพบกไทยในทุกมิติเมื่อต้องไปสนธิกำลังกับนานาชาตินอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพูนความสัมพันธ์ของกำลังพลในทุกระดับที่ได้เข้าร่วมการฝึกให้มีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คอบร้าโกลก็จะทำการฝึกกันนะฮะในทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกภาคสนามก็จะมีทั้งกองทัพบกกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศด้วยนะครับแล้วก็ยังมีด้านการฝึกเสนาธิการก็คือเรื่องของการวางแผนการรบนะครับรวมถึงยังมีการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ด้วยนี่คือ3หลักใหญ่ใจความที่ทำการฝึกคอบร้าโกลกัน
ค่ะ